ศาลควรลงโทษสว ล่าสุดก่อเรื่องอีกแล้ว รับฝากสาวกิ๊กทำงานในสภาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี สุดเสียดายภาษีของประชาชน โทษร้ายแรงทางด้านคุณธรรมและจริยธรรม มันสมควรเป็นสภาสูงไม่ใช่หรือ ใช้ตำแหน่งหน้าที่เอากิ๊กเข้ารับราชการแบบผิดหลักเกณฑ์ แล้วไปเอาเปรียบคนอื่นในหน้าที่การงานหน้ามันด้านสุดๆ แค่ว่ากล่าวตักเตือนสรุปแมลงวันมันตอมกันเอง มันช่วยกันเองให้รอดมาตลอด ไม่เข้าใจว่าทำไมใช้การโหวตของสวตัดสิน ทำไมไม่ใช้กฎหมายตัดสิน องค์กรนี้อยู่ตรงไหนของสังคมเมื่อมีเรื่องเสื่อมเสีย ควรมีบทลงโทษเช่นไรใครเหมาะกับผู้ทรงคุณวุฒิสภา มันน่าอายมาก ตอนเลือกนายกมีข้อแม้เยอะแยะไปหมด แต่พอพวกตัวเองนี้สิ ปากอมอะไรกันท่านสวคนดีทั้งหลาย สุดท้ายมันก็พอๆกันทุกคน ไม่มีใครเกินใคร ต่อไปหยุดว่าคนอื่นเขาบ้างนะอย่าบอกว่าคนนี้ไม่เหมาะคนนั้นไม่เหมาะ สุดท้ายพอกันหมด ส่วน สามสิบสาม เสียงสวที่ไม่เห็นด้วยกับการว่ากล่าวตักเตือน ก็เห็นเป็นโทษน้อย หรือเห็นว่าการว่ากล่าวตักเตือนเป็นโทษน้อยเกินไป อยากให้ดำเนินคดีฐานสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ มีกิ๊กก็ไม่แปลก แต่ใช้อำนาจในการฝากเข้ารับราชการเป็นการเอาเปรียบสังคม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วกรรมเป็นของผู้กระทำ พวกสวอุ้มกันมากเสียดายเงินภาษี ผิดจริยธรรมขนาดนี้ยังมาอุ้มกันน่าอายจริงๆ คนพวกนี้กินภาษีเปล่ามันไร้ประโยชน์กับประเทศชาติจริงๆ แต่ยังดีที่มีอุดมการณ์ไม่กี่คนนอกนั้นสุดจะบรรยาย มันเอาทุกอย่างที่เป็นพวกตัวเอง ส่วนใหญ่คิดว่าผิด แต่ทำได้สวบางคนถึงบอกแค่ว่ากล่าวตักเตือน การกระทำของพวกนี้แหละที่ทำให้สังคมเหนื่อยใจ แทนที่จะได้คนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆมาทำงาน กลับเอาคนที่เอาเต้าไต่ผู้มีอำนาจที่มีความสามารถเพียงแค่เรื่องบนเตียงเท่านั้นมาทำงาน นี่แค่เคสที่เรื่องแดงมาเท่านั้นแต่ยังมีอีกมากที่เรื่องไม่แดง ระบบตอบแทนเอื้อประโยชน์กันในประเทศนี้ คือปัญหาที่ควรขจัดออกไปอย่างเด็ดขาดเสียที สังคมรับไม่ได้กับพวกสวแบบนี้ ใช้อำนาจแสวงหาผลประโยชน์ให้คู่นอกกฎหมายน่าอายที่สุด สวหนึ่งร้อยสามเสียงมองว่าเป็นเรื่องที่ดีในการฝากใครต่อใครเข้าทำงานก็ได้ เป็นเรื่องปกติตรรกะแบบนี้คนดีทำอะไรก็ไม่ผิดจริงๆ โทษสูงสุดของคนดีคือตักเตือน แต่ก็ยังไม่โดนลงโทษ ความผิดของคนอื่นเหมือนรองประธานคนที่หนึ่ง ไปเลี้ยงข้าวแม่บ้านในสภานี้มันใหญ่หลวง แต่ความผิดของพวกพ้องสวตัวเองมันเรื่องเล็ก ประเทศล่มจมเพราะคนพวกนี้เอาความรู้อะไรมาเป็นที่ปรึกษานักวิชาการ หรือเอาอย่างอื่นมาใช้แทน คณะที่ตรวจสอบจริยธรรมสมควรถูกตรวจสอบจริยธรรมด้วย น่าเสียดายเงินภาษีประชาชนที่มีคนแบบนี้เป็นสว มันใหญ่แบบไม่เกรงใจใครทำได้ทุกอย่างจริงๆ สภาที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นสถานที่มีเกียรติแต่บรรจุคนไม่มีเกียรติ ไม่มีสัจจะไม่มีศีล ไม่มีธรรมคอร์รัปชันเยอะมาก จริยธรรมแยกแยะไม่ได้เพื่อประโยชน์พวกพ้อง ใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยที่ชอบใช้กฎมู่เหนือกฎหมายเยอะเรื่องเลวๆ ทั้งหมดนี้หรือมากกว่านี้ก็เป็นเหตุให้ประชาชนจะด่าทอ เหยียดหยามดูหมิ่นดูถูกก็อย่าว่าเราประชาชนหยาบคาย สภาเสื่อมผิดก็คือผิดไร้ ซึ่งตันกับความเป็นมนุษย์ที่เจริญพา ทำผิดกันเองแต่งตั้งกันเองพิจารณากันเองสอบกันเอง มันสุดจะโปร่งใสเลยนะท่านสว ที่ตอนผลเลือกตั้งบอกว่าให้ฟังเสียงส่วนน้อยด้วย แต่พอพวกตัวเองเสียประโยชน์ให้ฟังเสียงส่วนมากเชียว สรุปว่าสวมีกิ๊กไม่ผิดจริยธรรม สวฝากกิ๊กในตำแหน่งที่ไม่ควรไม่ผิดจริยธรรม ประชาชนสงสารประเทศไทยจริงๆ โทษแค่ว่ากล่าวตักเตือนโถแรงจริงๆ ถ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามก็ตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร สังคมศักดินาถือเป็นเรื่องปกติมาก มือใครยาวสาวได้สาวเอาบ้านเมืองของเราจึงเละมาจนบัดนี้ เรื่องแบบนี้มีในทุกวงการ แม้แต่วงการการศึกษาก็ไม่เว้น เพราะนี่คือระบบเจ้าขุนมูลนาย ถ้ารู้ผิดชอบชั่วดีมีสามนึกก็ควรลาออก แต่นี่ไม่ออกคุณภาพต่ำจริงๆ ความผิดขนาดนี้โทษแค่ตักเตือนยุบไปทั้งหมดเลยสว ไม่ลืมหูลืมตาเสียดายภาษี เวรกรรมของประเทศ คนอื่นเลวหมดพวกมันดีทุกคน ต่อไปนี้สว ไม่ต้องรับเงินเดือนภาษีของประชาชนไหลประโยชน์หมดราคา ผิดความรู้สึกเอาคนที่ไร้คุณธรรมมาตรวจสอบจริยธรรม คงเกิดผลไม่ต่างจากกรณีนี้เท่าไหร่ ไม่ผิดกฎหมายแต่ผิดจริยธรรม ที่ไปตัดสินคนอื่นว่าไม่เหมาะสมเป็นนายก ก็ยังอ้างจริยธรรมที่ตัวเองจะบอกไม่กฎหมายอย่างเดียวไม่ได้ ลองเป็นก้าวไกลฝากสาวกิ๊กในสภาสิ เรื่องต้องใหญ่โตระดับยุบพรรคแน่ คนอื่นยังไม่ทันทำอะไรผิดขัดขาหาเรื่อง ส่วนเรื่องตัวเองใช้อีกมาตรฐานอนาถประเทศ ลดทิ้งไปเถอะไม่เห็นทำเพื่อบ้านเมืองเลย เรื่องมีกิ๊กของสวมันเป็นเรื่องส่วนตัวของท่าน แต่ท่านเอากิ๊กเข้ามาทำงานกินเงินเดือน โดยที่เจ้าตัวมีแต่ชื่อรับเงินเดือน แต่ไม่ต้องทำงานมันเป็นเรื่องที่บ่อนทำลายระบบทำงาน เพราะเงินพวกนี้เป็นภาษีของประชาชน ถือว่าเป็นการบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศทีเดียว มาตรฐานสวมันต่ำมากพวกคุณคือสภาสูง ต้องเป็นคนดีไม่ใช่เหรอ เงินเดือนสูงมีเกียรติแต่พฤติกรรมยอดแย่ นี่แหละคนมีอำนาจโทษน้อย ขาวสะอาดจริงๆสวผู้ทรงเกียรติ ประเทศไทยเราต้องเปลี่ยนคำว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เป็นทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป